นี่จะพาทุกคนไปดูโรงงานทำขนม snack หมี่กรอบฉบับพี่บังของเราเช่นเดิมนะครับผมบอกเลยว่าน่าทานเช่นเคยครับนี่ครับใส่ไปในน้ำมันร้อนๆนะครับนั่นน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันพืชนะ <laughs> กูจะบ้า เปลี่ยนทุกๆหมื่นโลหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ออกมาเฮ้ยมันมีอะไรดำๆมาด้วยอะนะนั่นรอยเขม่าหรือเปล่านะ กูนึกว่าโม่ปูน เอาหลังจากที่ได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับ ก็นำมาใส่กระสอบครับกูไอ้เหี้ยกูนึกว่าทำปุ๋ย นี่มึงทำ snack จริงๆด้วย หลังจากนั้นก็นี่ครับนี่ได้วัตถุดิบมาแล้วเหลืองอลามมาเลยฮะหลังจากนั้นก็นำไปบรรจุซองครับเออเครื่องมือเขาจะดูเหมือนทันสมัยนะเกือบละอีกนิดนึง <laughs> เอามาใส่หอยเรียบร้อยนี่ยี่ห้อแล้วเนี่ยกูไปกูจะได้ไม่กิน <laughs> นี่คือถ้ากูดูนอกโรงงานเนี่ยน่าแดกมากนะ <laughs> กูจะบ้าดูสิเนี่ยโอ้โหทำมาโคตรน่ากินเลยเขาบอกว่าเป็นขนมเพื่อสุขภาพนะกินคลีนครับไม่มีอะไรมาเจือปนเลย ก็แล้วต้องแบกกับตีนทุกรอบ <laughs> เอาแพ็คเสร็จแล้ว แดก <laughs>